ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้ม สำหรับผู้ได้รับบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านายยุทธนาอินมณี ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง คณะวิทยาศาสตร์ วิชาเอก ชีววิทยา ปัจจุบันได้รับบรรจุเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบด้านการสอน มีวิชาดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ม หนึ่ง สอง วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ม สี่ สาม วิชาชีววิทยา ม หก สี่ วิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ม สอง ห้า วิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวกาชาด ม สาม และ หก วิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุม งานพิเศษที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดงานอำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณแผนงานและบุคคล งานสารบรรณ งานสารสนเทศกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเป็นครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม การประเมินความพร้อม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความเหมาะสม ปฏิบัติตามคำสั่งของโรงเรียนอยู่เสมอ โดยเฉพาะการรักษาวินัยในการมาปฏิบัติหน้าที่ให้ตรงต่อเวลา และทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ มีการแสดงอารมณ์ กิริยาท่าทาง และสื่อสารได้อย่างเหมาะสม กับกาลเทศะต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา และต่อศิษย์ ข้าพเจ้ารักษากฎและระเบียบของโรงเรียนเป็นที่ตั้ง และจะเป็นแบบอย่างที่ดีกับศิษย์เสมอ ด้านมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าส่งเสริมความรู้ของผู้รับบริการ และคอยสนับสนุนทั้งในและนอกโรงเรียน รวมถึงความถนัดในแต่ละด้านของผู้เรียน ในส่วนของการเสริมความรู้ความสามารถในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าร่วมอบรมทางวิชาการเสมอ เพื่อเพิ่มเทคนิคความรู้ใหม่ไว้ใช้สำหรับถ่ายทอดให้ผู้เรียนต่อไป ด้านเจตคติต่อวิชาชีพครู ข้าพเจ้าสนับสนุนให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ใช้เวลาสอนอย่างคุ้มค่าและไม่น่าทิ้งหน้าที่การสอน ข้าพเจ้าเต็มใจให้ความรู้และทักษะต่างๆที่อาจจะมีประโยชน์ต่อผู้เรียนในอนาคต ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมต่างๆ ตามหน่วยงานที่จัดขึ้น การเข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน และการอบรมออนไลน์เพื่อสร้างความรู้ให้ตัวเองให้มากยิ่งขึ้น โดยมีเกียรติบัตรเป็นหลักฐาน ด้านการพัฒนาบุคลิกภาพ ข้าพเจ้าแต่งกายตามระเบียบและกาลเทศะได้อย่างถูกต้อง มีความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนทุกคน การดำรงชีวิตที่เหมาะสม ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยอาศัยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การประเมินความพร้อมตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวิเคราะห์และศึกษาตัวชี้วัดอย่างละเอียด เพื่อนำไปสู่ขั้นตอนการออกแบบ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อพัฒนาทักษะต่างๆของผู้เรียน หลังจากการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้บันทึกหลังการสอน โดยได้วิเคราะห์ถึงข้อดี และข้อปรับปรุง ของการใช้แผนการเรียนรู้ และนำปัญหาที่เกิดขึ้นไปออกแบบวิจัยชั้นเรียน โดยผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้ ก็จะเกิดจากการนำแผนที่ได้จากการจัดการเรียนการสอน มาให้ผู้เรียนได้ทำชิ้นงานขึ้นมา ด้านการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าหลังจากจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว จะสอบถามถึงความรู้สึกของนักเรียนต่อการเรียนในเนื้อหาวิชานั้นๆ ว่ามีข้อปรับปรุงเพื่อพัฒนาต่อไปอย่างไร ด้านการพัฒนาทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้สร้างช่องทางสื่อออนไลน์ ของรายวิชาแต่ละวิชาเพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าไปศึกษาทางช่องทางต่างๆ โดยใช้ช่องทาง ไลน์ ช่องทาง Google Classroom เพื่อไว้สำหรับโพสต์ใบงาน โพสต์คลิปการสอน และแบบฝึกหัด ให้นักเรียนได้ทบทวนต่อไป ด้านการพัฒนาสถานศึกษา กระผมมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย จัดงานต่างๆ หรือการร่วมทำกิจกรรมของโรงเรียน โดยยึดถือผลประโยชน์ของโรงเรียนเป็นหลัก ด้านความสัมพันธ์กับชุมชน กระผมประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคม ด้วยการเป็นจิตอาสา มีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครองนักเรียน รวมทั้งกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน กระผมให้ความสำคัญรับฟังปัญหานักเรียนจากผู้ปกครอง เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาร่วมกัน และเป็นผู้ประสานงานที่ดีให้กับผู้ปกครอง โรงเรียน และชุมชน
น้ำตาลที่เราไปย่อยได้ดีสุดก็คือน้ำตาลกลูโคสนะครับ น้ำตาลกลูโคสเนี่ยจะถูกย่อยในกระบวนการนี้เพื่อสร้างนะครับเป็นพลังงาน เนาะซึ่งมันจะสร้างนะครับกลูโคสเนี่ย มันจะถูกย่อยในไกลโคไลซิสให้ได้เป็นไพรูเวตสองโมเลกุล อ่าเดี๋ยวเราจะไปรู้ว่ามันจะได้ไพรูเวตได้ยังไงเนาะอ่ากระบวนการที่สองนะครับ กระบวนการนี้ก็คือ การสร้าง เนาะ การสร้างอะซิทิล อะซี ทิลโคเอนไซม์ การสร้างอะซิทิลโคเอนไซม์
ความรู้สึกของนักเรียน
รู้สึกที่ได้เรียนวิทยาศาสตร์ก็คิดว่าคุณครูสอนแป๊บเดียวแต่ว่าได้เนื้อหาเยอะมาก แล้วก็สอนเข้าใจดี อยากให้คุณครูสอนต่อเทอมสองไม่รู้ว่าครูไปไหนเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ว่าก็อยากให้ครูสอนเพราะครูสอนสนุกสอนเข้าใจแล้วก็ได้เนื้อหาที่เรียนค่อนข้างเยอะได้รับความรู้มากมาย
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับความรู้สึกที่เรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็รู้สึกว่าครูเขาสอนดีค่ะ แบบเข้าใจดีแล้วก็ อืมมีกิจกรรมให้ถามตอบมีแบบเล่นเกมในคาบอะไรเงี้ยด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ ก็อยากให้ครูสอนต่อค่ะขอบคุณค่ะ